สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนนะครับไม่ใช่ว่าสอนนะครับบอกเทคนิคนะครับของ เพลงปรากฏการณ์ผีเสื้อของ bodyslam และก็โจอี้นะครับ ก็จะเป็นการเล่น tapping นะครับผมก็เล่น จิ้มสายนั่นเองนะครับ จะใช้คำศัพท์ที่มันเป็นบ้านๆนะครับก็คือ ประมาณแบบนี้นะครับก็เล่นอยู่ในคอร์ดที่7นะครับ7กับ9นะครับ ก็จะเล่นอย่างนี้นะครับเล่นช้าๆนะครับผม เห็นไหมครับ เล่นประมาณ4ครั้งนะครับ4ครั้งใน1ห้องนะครับ ก็จะเล่นแท็บไปนะครับ กดไป แล้วก็มาสาย1นะครับ บางคนก็ตวัดนะครับบางคนก็จะใช้นิ้วเล่นเลยนะครับจิ้มครั้งเดียวก็ ทำให้เกิดเสียงนะครับ ก็จะมีการแต่งเอฟเฟกต์อยู่บ้างนะครับ สาย2สาย1สาย2สาย1เล่น4ครั้งนะครับผม ถ้าเขาคนที่เก่งนะครับพลังนิ้วเยอะก็จะเล่นแบบ เล่น4ครั้งนะครับผม ดูนะครับ จะมีแค่3ช่วงนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ1 2 3นี่นะครับ ท่อนต่อมาก็จะเล่นคล้ายเดิมนะครับแต่ว่าเราก็จะมาจิ้ม ห้องที่12 13 14นะครับห้องที่14นะครับผม ก็จะเล่นคล้ายกันกับ โน้ตตัวเดิมนะครับผม นะครับ คราวนี้เป็นสาย1นะครับตอนจิ้ม ห้องที่11นะครับ ท่อนนี้จะเล่น3ครั้งนะครับเล่น3ครั้ง1 2นี่นะครับจะเล่น3ครั้ง นะครับจะเล่นต่อเนื่องกันตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ1แล้วก็จะมา ท่อนนี้ครับ ต่อมานะครับก็จะมาเล่น แถวนี้นะครับ แถว 9 นะครับ 9 ไป 11 นะครับ จิ้มที่เดิมนะครับต่อมาก็จะมาเล่น 9 ไป 11 จิ้มที่เดิม ผมจะเล่นแบบนี้นะครับก็ไปฟังมานะครับแกะมามันจะได้ประมาณนี้ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ถูกผิดอย่าว่ากันนะครับ <laughs> ถูกผิดก็ผมก็แกะมาได้เท่านี้นะครับผม นะครับจะเล่นซ้ำอย่างช้าๆนะครับผมก็จะไปเล่น ประมาณเท่านี้นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับเทคนิคในการเล่นเพลงปรากฏการณ์ผีเสื้อนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ